มันบ่เป็นโยดแต่มันเป็นติดแต่เก่ามัน
ปากเว่อร์เว่อร์นี่จะเป็นห้องแก้แก้ดีให้
นี่หนัง
มือใดก็ได้ยินแต่เสียงผู้เดียวจะเป็นน้ำเบิดทาน
บ่เบิดทานเป็นเด้อกู
แมนเมื่อวานนี่ก็ห้องกากกากอยู่ผู้เดียวจักเป็นหยัง
บ่ห้องกลางๆใดตั้งแต่หัวหน้าประชุมกูก็เถียงหัวหน้าจนว่าเขาต้องประชุม
จังสั้นแล้วเห็นบ่หัน
หวงคักบ่ผู้เจ้าว่า
ลองเบิ่งสะแล้ว
บ่ให้ผู้อื่นนะบ่ดี
ลองเฮ็ดผิดตามเบิ่งเป็นหยังข่อยวงสาวน้อยนี่
เสียงมันแห้งคักก็ทอละโขง
วงสาวน้อยนี่ข่อยสร้างเลยว่าซั่นทอ
สร้างว่า
มาโหลดพระโจนี่มาเดี๋ยวนี้โหลดมา
มาเฮ็ดหยัง
กูจะย่างไปไหวแล้วงาม
โอ้
ๆนี่ พระโจนี่มันไม่เป็นประสิทธิภาพสำหรับฉันเด้อนะคง
ถ้าฉันเจอบอสโจฉันสิเว้าคือกันมื้อนี้
คนในวงสาวน้อยไม่มีประสิทธิภาพทั้งฉันเลย
อีหลีฉันก็สิเว้าคือกันฉันชอบไปยี่โจเดี๋ยวนี้ยางมานี่ฉันก็สิเว้าคือกัน
เบ้าเลยต่อหน้าเลยแต่ว่า
ขอเงินแหน่สิว่า
มีประสิทธิภาพของฉันผู้เดียว
แล้วขอเงินแหน่
ซอนุช
แบบใดสอนหนูเป็นผู้จ่ายเงิน
ว่าวันเราเป็นเป็นผู้ใจ
พ่อใหญ่โจแล้วเป็นคนจ่ายมันบ่
มึงเบิกลงไปสามเดือนมึงกับอะไร
เอา กับพ่อใหญ่โจนี่
พอหน้าเบิกเงินแน่
เออ
พันหนึ่งกูเบิกกูหกเดือนยังได้
ผู้ใดนี่น้ำไผ่นี่
พระยายโจ
เราบ่อ่านซ้ำ
บ่อ่าน
ผู้เจ้าเราเฮ็ดหยังกลับคืนมา
อันยัง
กดนิ้วโป้ง
เออ
ก็เอิ้นว่าโจเบลเยียม
เอาบัญชีมาให้ไอ้ด้วยล่ะ
เออมิดซีรีป่ะนี่
สามเดือนผ่านไป
ปีหนึ่งก็เท่าแล้วนี่
หกเดือนผ่านไป
เออ
กูได้ลบแชททีมเลย
เออ
นั่นแหละคือโจโจได้นี่โจได้นี่
กูจนอยากอายทักไปแม่นบ่
เอามึงก็จะพากูเฮ็ดรอยแหลมหลายบอกพื้นหัวหน้าออกไล่สดนี่
เว้าโลดแล้ว
โจได้นี่โจได้นี่
เออ
ออกไลฟ์สดทั้งคลิป
ออกเรื่องคลิปจะว่าจักซ่อง เวอร์เอาสี่เขารับผิดชอบร่วมกันเด้อ
เออเขาเป็นคนเก่าเขาบอกเป็นหยังเขาบอกกล้าไล่เขาออก
ไรคือเก่า
บ่เขาเบิกเงินติดลบแล้ว
โอ้โอ้เขาเบิกไว้ก่อนแล้วติดลบแล้วบ่
เออ อืมยังก็
เบิกก้อนล่วงหน้าไปแล้ว
โลกับโลเลยฉันเบิกเบิกติดลบ
เบิกไว้แล้วห้าแสน
เป็นแสนแล้วแม่จะเป็นหนี้เขานายอยู่นี่
ไล่ออกเบิ่งตีล่ะเออ
ไล่ออกบ่แม่กับบ่นางกอดเขาให้โลด
เออ
ไอ้ย้อนหยัง
ให้ย้อนถึงไล่ออก
อุ้ยกูเบิกเงินเกินแล้วแม่
เพราะมีเงินใส่หนี้เขาคืนห้าแสน
เออ
เพิ่นเบิ่งคลิปนี้แล้วเพิ่นบ่ให้มึงเบิก
เออนี่แหละ
มึงเสีย
ใบกระจ้างระเบิดไม่แห้งแล้วแม่
เราบ่เบิ่งดอก เอฟ ซี เบิ่งแต่สิไปสอนเรา
แม่นสิไปไปบอกเล่า
ส่วนมากที่พ่อใหญ่โจเห็นนี่เราบ่ได้เบิ่งเองนี่มีแต่ เอฟ ซี เราไปสอนเรา
เออมึงอย่ามึงอย่าเข้าไปเลิกปานนั้นเด้อมืออื่นเงินออกเด้อ
ฮะ
มืออื่นเงินออก
ไปละเออ
บัดทีเอิ้นกูเข้านารถตู้บัดทีเย็นจ้อยเด้อ
เป็นยังยังเย็น
ไม่
เขาติดแอร์
รูปหน้าผากคอยแล้ว
เจ
เอามานั่งให้บุรีตอน
บ่แม่น
มันเบิดนะบ่
ได้แล้วไหมสอง
ผู้อื่นผู้อื่นบ่เท่าใดดอกแต่อีเวอร์น่ะมันมีคดี
โอ้ยเบิดนี่คดีนวะ
มีตัวออกแล้วก็เข้าเข้าแล้วก็ออกเนาะ
กูไปหมองอื่นมาได้เนาะหมองอื่นมาเอากูแม่
จังซั่นเหรอกูว่าแล้วว่าอีเวอร์กลับมาว่ะ
ไปสิไปหอนสิไปสมัครอยู่ระเบียบ
เออ
โอ้ยบ่ได้เอาดอกลาโจยมนินโทรมาว่าโตติดหนีเราอยู่ผลว่า
เออ
อ่า
กูสิไปได้หรือ
เอามันก็แม่นอีหลีเนาะสมน้ำหน้ามึงอีหยัง
อะไรนะ บอเรียบเหรอ
กูก็นั่นนั่นนั่นเห็นบ่
นั่นดาดามาแล้วเหรอเนี่ย
โอนมาแล้วสองพัน
โอ้ยเนาะ
เบอร์เบอร์
ใส่
บอลว่าไปหาอยู่รถตู้
เว้าพื้นหัวหน้าซื่อๆก็ได้เงินที่
ใส่
นี่คอมเมนต์
นี่
เออเนี่ยความเป็นโอ้ยไม่ได้เบาด้วยจ้า
ฮะ
ฉันคือตื้อๆมันออกดังหุ่มๆ
เออ
คอยหักหัวหน้าข่อยคืออย่างนี้
บ่ฮักบ่ย่างกลับบ่ฮักบ่กลับคืนมาหาดอกว่าติ
เออบ่ฮักบ่กลับขึ้นมาหาดี
คัน
<laughs> คณะอื่นข่อยไปบ่ได้ดอกพี่น้องบ่คืออยู่สาวน้อย
บ่คืออยู่นี่เนาะ
อืม
อืม
คณะอื่นเขาบ่ให้อยู่นำ
โอ้ยจะแม่นสุกแรง
แม่นยังบักเปียกมันคือสุกูแห้งแท้
ไปหาตัวก็หายาก
ป้าเฮา
ไปไส
ขึ้นแมวลาดตัว
อย่าฟ้าวขึ้นบ่ฉันทันได้แต่งชุดอยู่
เออ
คันพวกเธอขึ้นนี่ฉันต้องเป็น อั่นคนโลดแล้ว
กาบาข้านไฟขึ้นฮอดสุดแล้ว
สุดแล้วแม่นบ่
เออ
เอา
สิหนีบมาไล่ก่อน
อ้างแต่ว่ามีมาลัยเนาะ
เอากระซ้างสิขึ้นไปเล่นมา
อ้างแต่ว่ามีมาลอกมาลัยเนาะ
สองร้อยมาแล้ว
เออ ได้แล้วเดะนั่น
เออนี่ดินี่ดิเจ้าหนียางมาแล้ว
โอ้ย <laughs> มันคือแม่ใหญ่ภาพแต่ชุดนั่นน่ะ <laughs> ไปเอาชุดแม่ใหญ่ภาพมาใส่แม่นบ่
บอแมนมือนึงฉันใส่เลยฉันไปยืนอยู่ข้างสังกะสี
โคเวอร์คุณแม่สุภาพบ่
สุภาพเที่ยวยางไปสวัสดีค่ะแม่สุภาพมาสั่น
เออ
วิฉันคือบ่เป็นแม่สุภาพฉัน
เอามายืนเรียง <laughs> โคเวอร์แม่สุภาพ
มันคือปานนันตี
เออ
บ่คือเด้อฉันบ่ขี่ที่ปานใด
อย่าแต่ว่าอุ๊ยแรงอยู่นะ <laughs> มันจะไปอยู่ใกล้เลาแล้วสิกุย
บ่ คุณแม่สุภาพอันคือจังอันคุณครูสอนอันอนุบาลสุดเล็กๆแหม่แล้วแต่งตัวขึ้น ยามหัดฟ้อนเด็กน้อยนักเรียนหัดฟ้อนแห่เทียนนั่นแหม
เออ
นี่ละคือคัก
<laughs>
คือสภาพบอกว่า
ฮะคิดออกอยู่ ครูสอนนาฏศิลป์ เฮ้ยเนาะจั่งแม่นเว้าร้อน เนาะ ปากเว่อร์เว่อร์เนาะแม่ ปะโหลปะลาปะบักพร้าว อีเบียด ท่านยศลาบ่มื้อนี้ ลาอีกแล้ว เอาบ่ลาติมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้กูลาแทน เป็นหยัง บ่ตกดอกมื้อนี้อากาศดี สถานที่ก็ดี แม่น เอ้ยคือสิว่าเจ้าของแต่งหน้าสวยเนาะแสงระวีเอนเตอร์เทนเมนต์เนาะใส่เบิ่งกระดาษเบิ่งเบิ่งหันหน้าใส่
เออ
เออ มันแต่งหน้างามเว้ยซุมื้อนี้
โอ้ขอบคุณค่ะไปซื้อน้ำให้ผู้ไกลก่อน
เนาะ บ่ทันแล้วเดะขึ้นเทิงฮ้านไปก็ไปเว้าพื้นหัวหน้าอีกเดะเวอร์นี่ เวอร์
อะไร
ขึ้นมาเทิงฮ้านก็มาเว้าพื้นหัวหน้าติ
บ่ เป็นหยัง
<laughs>
ถึงมาตั้งหันอันเห็นบ่มันโหลดรวยๆ
คนมีเนาะ หมุนเน็ตเบิ่งบางคนหลายแล้วเดะ นะครับผม
เขาเขากระเสียเขาใส่เลขที่มัน
เอฟ ซี มาถ่าแล้วนะครับหน้าเวที คนหลายล่ะครับ
เขาใส่เลข
นะครับ วันนี้เล่นอยู่ห้างบิ๊กซีนะครับ เพชรเกษมพี่น้อง บิ๊กซีเพชรเกษมหกสิบห้านะครับ ซอยเพชรเกษมหกสิบห้านะครับ พี่น้อง มามาพี่น้องมาเอาบุญนำกันก่อนส่งท้ายกับ บ้านหมอลำนะครับ กับภาคอีสานนะครับ เดือนนี้งานสุดท้ายของรอบนี้นะครับ วันที่เก้าที่ตลาดเอ่อ
แล้วมันเท่าไหร่
บิ๊กซีนะครับ ที่บิ๊กซีลาน
เท่าไหร่ตัวมันติด
ลานบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีแมคโครนะครับ
แจ้ง แล้วมันมันก็บอกเข้าไปตั้งค่าใส่ ผ่านผ่านเบิด
ปาดมีกล้องวงจรปิดอยู่ตรงกลาง
มันเข้าไปติดตามไลฟ์
มอด
มัน
เอาเอากล้องวงจรปิดว่าไว้ตรงกลางตี
ฮอดระดับ แต่ละมือ
เฮ็ดดีแท้
ระดับมัน ระดับหนึ่งเนาะ ระดับหนึ่งระดับหนึ่งนี่จังสิได้แต่ละบาทสองบาทคือเขาเรียนเบิ่งซื่อนี่ เขาเรียนเบิ่งซื่อ
อะไรอ่ะ
ตอกดี
คลิปเรียวเหรอนี่ เฝ้าขึ้นว่าอย่างเวอร์เขาบ่ทันได้อั่นบ่ลืมบึมบั่มอยู่ เป็นไงเนาะลูกข่อยทางนี่ เอาบักหนึ่งคือตาย สีดไปก่อสุด โอเค ฮะ อ้ายบัดนี้กลายเป็นส้ม ส้มหมู กดอีหลีนี่มันเข้าไปมันวินเลยเด้ เดี๋ยวกลับบ้านน้ำเตะ ขึ้นทั้งหลังคาเลย จากมันยางหายังกระดาษเปียกแล้วมากดกับมี ว่าแล้วกระดาษเปียกกูเสียไปใส่ ว่าแล้วกระดาษเปียกเสียไปใส่ ไปได้ให้อยุนี่นี่เอง จังมันยางหาอ้อมทวีปเอเชียอยู่ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อครับเด้อ